ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอาร์ตี้จากช่อง I am arty นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Minecraft Survival นะครับกันอีกแล้วนะฮะซึ่งแบบเออเอ้ยเดี๋ยว pig ซอมบี้มาได้ยังไง โอเค เราจะไม่ไปสนใจเจ้า pig ซอมบี้น้อยเจ้า pig ซอมบี้ตัวจ่อยละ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 โอเคครับคือคลิปนี้เนี่ยผมได้ถ่ายไปแล้วสองรอบนะฮะแล้วผมยังใช้โปรแกรมอัดใหม่ คือผมเปลี่ยนโปรแกรมอัด แล้วผมก็เปลี่ยนโปรแกรมตัดด้วยนะฮะทำให้ ผมยังใช้ไม่คล่องนะฮะ แล้วก็เกิดความผิดพลาดขึ้นในการทำคลิปนั่นเองครับ ฉะนั้นคลิปแรกเนี่ยผมตั้งใจทำเป็นคลิปฟาร์มอ้อยนะครับ ก็ ก็เลยก็แล้วมัน fail นะฮะผมก็เลยมารีวิวเอาแล้วกันนะครับผม ก็ฟาร์มอ้อยของเราเนี่ยก็จะวางเป็นบล็อกน้ำหนึ่งบล็อก แล้วก็เว้นบล็อกอ้อยสองบล็อกนะฮะ คือวาง เดี๋ยววางน้ำหนึ่งเว้นสองนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นฟาร์มที่แบบเออก็ก็ก็ใช้ได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับผม ถ้าถามว่ามันดีไหมก็ก็ก็ไม่รู้สินะฮะ โอเคครับ ผมจะตัดนะฮะ คือฟาร์มเนี้ยให้อ้อยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ คือแบบ คือคุณวางเท่าไหร่ แล้วถ้าคุณรอมันเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ย มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าคุณจะได้อ้อยสองเท่าของที่คุณปลูกเอาไว้นะฮะ คือแบบมันเยอะมากๆเลยนะ ฟาร์มอ้อยเป็นฟาร์มที่ทำง่ายนะฮะ แล้วอนาคตผมเชื่อเลยว่าเราต้องใช้กระดาษค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเราทำฟาร์มอ้อยผมว่ายังไงก็พอครับ คือมันจะแบบพอแบบแน่ๆนะคะ เพราะว่า ต้นอ้อยเราให้กระดาษแบบเยอะมากนะฮะ คือเราก็ไม่ได้ปลูกน้อยนะคะ เราก็ปลูกค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมได้บอกบอกเลยนะคะว่าได้ใช้แน่นอนครับสำหรับฟาร์มอ้อย ผมได้ใช้ในการที่จะเอาไปทำอ่าอุปกรณ์ไม่ไม่ไม่อ่าเอาไปทำฟาร์มปั๊ม emerald และในอนาคตเราต้องใช้ Enchant Book และเราจะแลกจาก เอ็น พี ซี ดังนั้นหมายความว่าเราต้องมี Emerald นั่นเองครับผม ถ้าเราไม่มี Emerald หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะทำฟาร์มอ่าถ้าเราไม่ไม่มี Emerald เราจะไม่มี Enchant Book จาก เอ็น พี ซี นะฮะ ซึ่ง ซึ่งเราสามารถเลือกได้ไม่ต้องมาเสี่ยงดวงเหมือนตกปลานั่นเองนะครับผม ก็ดีมากๆเลยนะ โอเคครับ เราจะขุดต่อไป ยำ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 คลิปนี้ก็ ผมก็รีวิวฟาร์มอ้อยนะฮะให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ตัดตัดไปรัวๆเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงกลางนะอุ้ย ตรงกลางเนี่ยผมได้ทำการเอ่อวางน้ำหัวและท้ายนะครับทำให้ตรงกลางเอ่อตัว อ้อยเนี่ยจะที่ตกลงน้ำครับ จะมาลงที่จะมารวมกันที่ตรงกลางของบ่อนะฮะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าผมจะมีอ่าผมจะไม่ต้องเดินไปเก็บอ้อยให้ลำบากนั่นเองครับผม ซึ่งมันจะก็จะง่ายขึ้นนะฮะ โอเคเอ่อ โอเคนะฮะ ต่อเลยนะครับผม ก็ เก็บเก็บอ้อยเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับกระดาษเราแบบมีกระดาษเยอะแน่ๆนะฮะ คือแบบซีรีส์นี้เราจะเป็น เศรษฐีกระดาษนะฮะ เศรษฐีทะเลทราย I am arty มาแล้วนะฮะ อุ้ยแบบครับอย่างนั้นเหรอ โอเคครับ คือผมว่า เราจะรวยกัน ไม่ อี พี ใดก็ อี พี หนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ จะขุดเอากระดาษไปเก็บนะฮะ เรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับผม sugar cane ชัว sugar cane นี่เราเหลือแบบบานตะไทยมากเลยนะครับ คือ sugar cane เราเยอะมากมากมากนะฮะ คือมันต้องเยอะขนาดไหนอะคือแบบเวลาเราทำฟาร์มใช่ไหม คือเวลาเราทำฟาร์มอะ เราก็ได้ sugar cane ถูกไหมครับ คือพอเราได้ sugar cane อะ คือ sugar cane เราจะได้สองเท่าของ จำนวน sugar cane ที่เราแปะ แล้วยิ่งเราแปะเยอะเราได้สองเท่าของอันนั้นอะมันต้องเยอะขนาดไหนอะครับ แล้วฟาร์มเราเนี่ยขยายไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะฮะ คือผมตัดนิดเดียวผมได้มา ยี่สิบเอ็ด sugar cane แล้วอะเยอะนะฮะ ไม่ได้น้อยเลย โอเคครับนี่ก็มืดแล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะ เอ้ย เดี๋ยวเอ่อมี sugar cane เหลือนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ อี พี สิบแล้วเนาะ โอเคนะครับ ผมว่าผมจะนอน ฟี่นะฮะ เราก็จะนอนไป นอนไปนะฮะ ก็นอนไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ชุบชีวิต สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Villager นะฮะ โอเคครับ ทำการกลับบ้าน จัดไปนะฮะ กลับบ้านเลยนะครับผม โอ๊ย กลับบ้าน กลับบ้านนะครับ คือใน Nether นี่มันดีเนาะ โอเคครับ เราจะ เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ นี่ครับ โยนทิ้งไปก่อนนะฮะ คือผมไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ คือเราก็มีรวยนะฮะ เรา รวยมากนะฮะ โอเค โอเค โอ้ย คือเสียงผมแบบช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ คือถ้าผมจะพูดเมาๆไปนิดนึงก็ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นะ คือคลิปนี้อาจจะเมาๆไปนิดนึง เพราะว่าผม ก็อยู่ดึกเหมือนกันนะฮะ โอเคนะครับ เอ่อ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับผมก็คือ อ่า blaze rod นะครับ หรือ แล้วก็จะมี อ่า เดี๋ยวขอ ทำอ่า brewing stand ก่อนนะฮะ มันชื่อมันอ่านว่า brewing stand หรือเปล่า ไม่รู้ครับ เราต้องการ cobblestone สามบล็อก แล้วก็ blaze rod หนึ่งนะฮะ brewing stand นะฮะ เรียบร้อย แล้วเราจะเอามันไปวางไว้ไหนดี เราจะเอามันไปวางไว้ไหนดีครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะ คือไม่รู้สิ โอเคครับผมว่านะ ต้องไปหาที่วางที่มันเท่ๆนะฮะ อ๋อ ผมว่าวางไว้ตรง อ่า ตรงไหนดีเนี่ย <laughs> วางไว้ไหนดีนะฮะ ก็ เออไม่รู้เหมือนกันอะ นี่เป็นคลิปแรกใช่ไหมเนี่ยที่เราได้ใช้ intro ใหม่นะฮะ ก็ชอบไม่ชอบก็เป็นบอกด้วยแล้วกันนะฮะว่า intro ใหม่เนี่ยเราอ่าดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบเลย intro ใหม่ใช้ intro เก่าดีกว่านะฮะ ก็คงเป็นไปไม่ คงเป็นไปไม่ได้นะฮะนี่ครับเราต้องมี glass ด้วยนะฮะ glass plate glass เฉยๆเพื่อจะทำ bottle นะฮะ ซึ่ง bottle เราก็ต้องไปตักน้ำด้วยนะครับ คือถ้าชอบ intro ใหม่เนี่ยก็คือก็อย่าลืมที่จะแบบ อ่าที่จะไปบอกเม้นบอกนะคะว่าชอบชอบ intro ไหน intro เก่าหรือ intro ใหม่คือถ้าคือถ้าชอบ intro เก่าผมก็จะใช้ intro ใหม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือ intro เก่าแล้วว่ามันไฟล์หายครับ ผมก็เลยต้องทำ intro ใหม่ก็คือช่วงสักพักหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่ได้มี intro ช่องเลยนะฮะ ก็เป็นเพราะว่าผมทำ intro เก่าหายนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราต้องมีอ่ะ gunpowder นะฮะเพื่อทำให้มันเป็นขวดปลานะฮะ ก็รอสักแป๊บเดียวนะฮะ ไม่นานหรอกครับ แป๊บเดียว เท่านั้นแหละครับผมเอ่อรอนะฮะ ระหว่างนั้นผมว่าคือปรุงยาบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจหรือว่างงหรือว่าอะไรก็สามารถเว้นสอบถามได้นะฮะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากดูผมปรุงยาเอ้ยพี่ปรุงยาสนุกตรงไหน มันก็ไม่สนุกหรอกครับ ก็ปรุงยามันก็ต้องใช้ความจำนะฮะ คือถ้าใครแบบไม่ไม่ค่อยชอบศาสตร์การปรุงยาสักเท่าไหร่ผมก็ ผมก็แนะนำนะฮะว่าให้ท่านข้ามตอนนี้ไปเพราะว่ามันจะปรุงยาค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ครับเราได้เป็น splash potion แล้วก็ใส่อ่าตาแมงมุมอะไรสักอย่างนี้แหละ ที่เอาไปบวกกับ sugar แล้วก็บวกกับอ่าเห็ดแล้วก็ตาแมงมุมนะฮะอันนั้น แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องการ block of gold ด้วยนะครับผม เราจะทำ golden apple นะฮะ โอเคครับผมขอแตกมาก่อนนะฮะ อ่าผมว่ามันไม่พอ เพราะว่ามันต้องใช้แปดบล็อกดังนั้น เราจะทำสองคนก็คือสิบหกบล็อก ซึ่งมันไม่พอนะฮะ อันนี้ครับแอปเปิลสองอันสามอันมันเกินปะวะ เอาเอาเอาเดี๋ยวขอเก็บคืนก่อนนะครับ อ่าไม่พอไม่พอขาดแค่สามอันอะ โอเคผมว่าผมต้องแตกเพิ่มแล้วล่ะ คือมันโคตรเปลืองทองนะฮะในการคืนชีพให้กับเหล่าอ่า ซอมบี้วิลเลจเจอร์นะฮะคือ มันน่าเศร้านะฮะ โอเคครับฟึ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 บโอเคครับได้ golden apple อีก หนึ่งอันแล้วครับ อ่าโปะโปะโอเคครับเราได้ golden apple มาสองอันแล้วนะฮะอย่าไปกินนะฮะคือของ villager เขานะฮะคือเหมือนว่าแบบ แอปเปิลทองอร่อยจนคืนชีพมาเลยนะครับผมหนานี้ <laughs> โอเคนะครับ อ่ามาดูซิยาเราเสร็จหรือยังอ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ weakness นะฮะ เสร็จแล้วดีใจนะ โอเคครับงั้นผมว่าเดี๋ยวผมจะอ่า warp ไปที่ตัวทะเลทรายเลยละกันนะครับผมก็ผมจะเริ่ม warp ในสามสองหนึ่ง ไป เออเดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 เร็วๆเอาไม่ warp โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราก็ถึงอ่าตัวของสถานที่ ไอ้ ทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมซึ่งก็ถ้าถามว่าใหญ่ไหมครับใหญ่ นี่ครับหมู่บ้านเรานะฮะเราจะมา ช่วยชีวิตเหล่าวิลเลจเจอร์นะฮะ คือเราจะต้องเป็นผู้ช่วยชีวิตพวกเขานะครับผม โอเคนะฮะ ไหนจ๊ะเอ่อช่วยตัวนี้ดีไหมอะไม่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 ผมผมผมไม่รู้ดิผมไม่รู้จะช่วยตัวไหนดีอะ ต้องระวังนะไอหลุมเนี่ย โอเคนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราจะอ่าลองหาเอ่อผมไม่รู้ดิว่าผมจะช่วย เอ็น พี ซี ตัวไหน Villager นั่นแหละนะฮะผมชอบเรียกมันว่า เอ็น พี ซี นะเพราะว่าเพราะว่ามันก็ อืมไม่รู้ดิ ผมก็เคยดูคลิปพี่แท็กพี่อะไรเงี้ยเขาก็ ไม่รู้อะ โอเคผมว่าผมผม เอ่อ ขอเข้าไปดูแอบติดนะฮะอ๋อ ฮ่าฮ่าโอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยตัวนี้ดีไหมโอ้ย เออเอ้ยออกไม่ได้ โอ้ย ผมว่าเออฮัสเอ้ยอุ้ย hunger นี่แน่นี่แน่ ผมว่า ช่วยตัวไหนบ้างดีผมว่าผมช่วยตัวนี้ด้วยละกันนะฮะ อ่าปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บ แล้วก็ แล้วก็อ่าตัวนี้ยังเข้าได้อยู่นะฮะก็ปิดไป นะครับผม โอเคครับวิธีการนะฮะโคตรง่ายนะคือเอาน้ำยา weakness ของเรานะฮะปาอัดหน้านะฮะปาอัดหน้า villager นะครับผมแบบนี้นะฮะไอ villager โง่ปาเอานี่ไปกินนี่แน่เปี้ยงนะฮะอุ้ยเราตก เราจะขึ้นยังไง นะครับผมพอเราเอาน้ำยา weakness ปาดหน้า เอ็น พี ซี ไปแล้วนะครับ villager นั่นแหละนะฮะ แล้วก็เอา golden apple ยัดปากมันนะครับผม จากนั้นเนี่ยมันก็จะสั่นๆนะ สั่นๆ ลองสังเกตดู และเอฟเฟกต์ครับ ก็จะจะมีแบบ particle สีแดงออกมานะฮะ แล้วก็สั่นๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการอ่าช่วยฟื้นฟูนะฮะ งั้นเดี๋ยว นี่ครับ แล้วผมจะช่วยตัวไหนดีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้ละ ผมไม่รู้นะครับ คือ เอ่อตอนนี้นะฮะเราก็กลับมาแล้วนะคะผมกับอ่าการที่ผมเนี่ยไปช่วยเหลือ เอ็น พี ซี สองตัวครบแล้วนะครับ เขาก็ฟื้นคืนชีพเรียบร้อยนะครับ คือผมก็ไม่รู้สิครับ ก็ช่วยชีวิตได้ครบสองตัวแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมที่จะอ่ากดไลค์อ่ากดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม โอเคเห็นไหมผมว่าเห็นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอตัวตรงนี้นะฮะ อ่ากระดึบกระดึบกระดึบอันนี้ครับไอหมดเนี่ยนะฮะ ก็เราช่วยชีวิตสองตัวแล้วครับ ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ